ลำดับถัดไปนะครับจะเป็นการแข่งขันกรีฑา ประเภทชายนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับ
รายการที่103เราวิ่ง50เมตรชาย ชั้นประถมศึกษาปีที่2สำหรับ นักกรีฑานะครับที่วิ่งเสร็จแล้วนะครับให้ สีแต่ละสีนะครับได้นำนักเรียนนะครับ มาที่กองบริการนะครับเพื่อ รายการต่อไปนะครับที่เราจะวิ่งเลยนะครับรายการที่103ก็วิ่ง50เมตรชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2
ยืนอยู่นั่นแหละ ไปตรงนี้ไปตรงนี้เออมันมองไม่เห็น ยืนตรงนี้แหละดีแล้ว
ประกาศนะครับประชาสัมพันธ์เด็กชายสรายะราชบัวขาวนะครับเด็กชายสรายะราชบัวขาวนะครับผู้ปกครองอยู่ที่บริเวณสนามฟุตซอลนะครับในเวลานี้ครับ
ไปแล้วครับรายการที่103สีเหลืองนำไปแล้วครับ น่าจะเป็นสีเหลืองอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ได้อันดับแล้วให้มาแจ้งที่กองบริการนะครับ แต่ละสีนะครับจะเป็นหมายเลขขึ้นมาหาคุณครูที่กองบริการด้านบนเลยนะครับ
เออพี่เบิร์ดอยู่สีเขียวลูกหาไม่เจอ
ประชาสัมพันธ์จากคณะกรรมการนะครับสีเหลืองวิ่งกลับช่องวิ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ นะครับ